สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เจ้าประดูนะครับ เจ้าประดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นคู่ต่อสู้กับเจ้าประดูที่อยู่ในซุ้มในคอกนะครับ ผมไล่มาให้มันไปทางนู้นก่อนนะครับพอดีตรงนี้ขวดขยะเยอะนะครับ รูปร่างดีนะครับ รูปร่างดีหุ่นดีนะครับ แต่ว่าประดูอีกตัวหนึ่งตัวนั้นจะลอยกว่านะครับ จะสูงกว่านะครับ ตัวนี้ออกจะหนาๆหน่อยครับ แต่เบอร์แข้งดีครับ ก็เมื่อคราวที่แล้วที่มันตีกันนะครับ เจ้าตัวนู้นครับ นอนสมเลยครับ ต้องป้อนข้าวสุกเลยนะครับ บัดหัวก็มีรอยแผลตีแตกนะครับ เจ้าตัวนี้แผลตีแผลใกล้เคียงกันครับ ลักษณะการตีเหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกันเลยครับ ตีซอกครับ เข้าซอกครับ แล้วก็ ตัวนี้ดึงคนหลังดีครับ แต่ที่มันพิเศษกว่าตัวที่อยู่ประดูที่อยู่ในคอกนั้นคือว่ามันเบอร์แข้งมันหนักกว่าครับ เขียวเลยครับช้ำเลยนะครับ แต่รูปร่างเขาจะออกหนาๆหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เจ้าประดูตัวนี้นะครับ น่าจะได้ครับรอยชนก็อยู่ราวสัก2 โล 6ถึง2 โล 8นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เอาไปไหนแล้ว ซึ่งที่บ้านผมครับเขานิยมกันไก่ประมาณนี้ครับ2 โล 6ถึง2 โล 8นะครับ เต็มที่2 โล 9ครับ ถ้า3 โลนี่ถือว่าใหญ่แล้วครับ มีน้อยคู่นะครับ ถ้าเล็กเกิน2 โล 4 2 โล 5นี่ไม่ค่อยนิยมนะครับ อาจจะมีบ้างครับ มีแต่ก็มีน้อยครับ แต่ส่วนมากนิยมก็คือ2 โล 6ขึ้นนะครับ ประมาณนี้หาคู่ง่ายครับ ซึ่งผมก็เพาะไก่ว่าบางคนถ้าทำไมถึงตัวไม่ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วผมก็เพาะตาม พิมพ์นิยมนะครับ ที่บ้านเขาชอบลอยแบบนี้นะครับ สังเกตเจ้าเขียวที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เจ้าเขียวก็ตัว น้ำหนักก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ถือรูปร่างไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พอดีนะครับ รอยชนที่นี่เขาก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เบอร์แข้งก็หนักหนักใช้ได้เลยนะครับ ตีประดู ตัวพี่นะอีกตัวหนึ่งก็ ผมก็ดูจากบาดแผลนะครับ ดูจาก วันนั้นที่มันตีกันผมก็จับขังนะครับ จับขังไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ดูอาการนะครับ ตัวนู้นอาการจะซึมกว่านะครับ ต้องให้กินข้าวสุกนะครับ ตองซอกคอนี่เขียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวประดูตัวนั้นก็ ตอนที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ มันก็ขนหลังนะครับ หายนะครับ ไม่มีเลยครับ มันถอนหมดนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่เจ้าตัวนู้นรูปร่างจะสูงกว่าลอยกว่านะครับ ลักษณะสวยกว่านะครับ สูงสูงมันก็ดีอย่างครับเพราะว่าพม่าเวลาเราเปรียบกับสายพันธุ์พม่านะครับเพราะพม่าส่วนมากจะเป็นไก่ที่สูงโปร่งอยู่แล้วนะครับ อย่าให้ไก่พม่าสูงมากเกินนะครับสูงมากเกินเราสู้ไม่ได้แน่นะครับ นี่ผมก็มาถ่ายให้ดูครับ ก็ ลูกไก่ของผมก็จะ โตมาก็ ส่วนมากที่ผมถ่ายดูก็ถ้าเป็นหนุ่มนะครับ ก็ น้ำหนักก็ไม่ต่ำกว่า2โล6นะครับ2โล6ถึง2โล8นะครับ ส่วนมากนะครับ เพราะผมต้องการให้ไปเป็น ลูกไก่ที่มีน้ำหนักในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าพ่อไก่ก็ตัวประมาณไม่ใหญ่นะครับ พ่อไก่ก็ ตอนนี้ก็แก่แล้วครับก็น้ำหนักก็อาจจะขึ้นมั่งนะครับ ส่วนตัวเมียที่ผมเลือกมาผสมก็อยู่ราวสักโล8ถึง2โลนะครับ บางตัวที่น้ำหนักเกินก็ ผมก็ยังไม่ได้ผสมนะครับ หรือน้ำหนักสัก2โล2ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่จะให้สัก2โล4 2โล5นะครับอันนั้น เดี๋ยวกลัวเพราะว่ามีลูกแล้วมันจะใหญ่เกินนะครับ เพราะว่าใหญ่เกินนี่ ไก่เราไก่ชนนะครับ เราไม่ได้ชั่งกิโลเป็นน้ำหนักแล้วขายนะครับ เราเน้นที่ฝีเท้าแล้วก็ น้ำหนักที่นิยมนะครับลอยนะครับ บางตัว3กิโลกว่าวันนี้ครับ สวยจริงครับ แต่ว่า คนที่เอาไปเล่นก็มันก็เป็นบางพื้นที่นะครับ เขาก็เล่นน้อยนะครับ แต่เพราะแต่ละพื้นที่ก็รอยชนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็ชอบไก่เล็กนะครับ2โล4 2โล5นะครับ บางพื้นที่ก็ชอบไก่ที่ระดับ3โลขึ้นนะครับ3โล2มันนี้ครับ แต่ทีนี้ผมเองผมก็ แถวที่บางสะพานประจวบเนี่ยเขาก็ชอบไก่ราวๆสัก2โล6 2โล8แต่เอาที่นิยมจริงๆแล้วก็2โล7 2โล8นี่นิยมแน่นอนนะครับ ก็นี่ดูเจ้าเขียวนะครับ เจ้าเขียวของผมลูกไก่คอกแรกตัวแรกของผมเลยนะครับ ชุดแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะชนขวบแล้วนะครับ ก็เคยมีคนมาถามซื้อนะครับ ถามขอซื้อนะครับ แต่ผมไม่ขายนะครับ ถือว่ามันเป็นตัวแรกครับ เป็นขวัญ ของที่บ้านนะครับ แล้วก็อย่างสีมันก็สวยนะครับ สีมันเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวประดูหรือเปล่าครับ ครับดูครับดูรูปร่างครับ รูปร่างนี้ถือว่ามาตรฐานเลยนะครับ ที่บ้านผมนี่นิยมมากครับ ไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินนะครับ จับดูได้ครับถ้าจับดูนี่น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนทรงเอวนี่พอดีนะครับ แต่ว่าพอดีว่าติดช่วงโควิดซะก่อนก็เลยไม่ได้เอาไปซ้อมดูเลยนะครับ เงียบกันหมดเลยครับช่วงนี้ วันนี้ก็มาให้ทายดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูว่าไก่ที่บ้านผมเขานิยมกันเล่น รอยชนแบบไหนนะครับ แล้วก็ให้ดูตัวเมียนะครับการเลือกตัวเมียก็ผมก็เลือกตัวเมียที่ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับให้ลูกออกมาดูน้ำหนักราวๆสัก ไม่เกิน3 โลนะครับ ทีแรกใจจริงก็อยากหาแม่ที่เป็นไส้ง่อนนะครับแต่พอดีว่าไส้ง่อนมันใหญ่เกินนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็แม่ไก่นี่ก็พอเพียงนะครับ ก็มีแม่ไก่ที่ซื้อเข้ามามั่งก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ เอาแม่ไก่ที่ผมซื้อจากฟาร์มนะครับก็ เน้นเอามาก็เอาใส่เลือดนะครับใส่เลือดแล้วก็โครงสร้างนะครับเพราะโครงสร้างและกระดูกนะครับ เนื้อหนังวันนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็ เพราะว่าส่วนมากแล้วฟาร์มใหญ่เขาพัฒนามาแล้วครับใส่เลือดนี่เรื่องใจเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ได้อยู่แล้วครับ นะครับ แล้วก็เริ่มรูปร่างครับกระดูกนะครับ ส่วนมากไก่ถ้าว่าผม จะ นำไปซ้อมแล้วนำจะไปขังนะครับผมก็ จะเริ่มไก่ตั้งแต่อายุประมาณสัก9 เดือนนะครับผมไม่รีบนะครับผม บางท่านอาจจะจับลูกไก่ประมาณ7 เดือนเริ่มขังเริ่มซ้อมเริ่มทำเนื้อทำตัวนะครับ แต่บ้านผมนี่ผมจะ เริ่มทำประมาณสัก9 เดือนครับ9 เดือนครึ่งวันนี้ครับ ก็เขามีหลายตัวนะครับที่ เลยเวลามาแล้วนะครับก็ เคยจับขังไว้แล้วนะครับแต่ว่าพอดีมันไม่กล้าเอาไปซ้อมหรือเอาไปตีที่ไหนนะครับ กลัวตำรวจแล้วก็กลัวโควิดด้วยนะครับก็เลยปล่อย แต่ก็คอยดูครับมันชอบตีกันเองนะครับเวลาฝนฟ้าตกนะครับ ก็วันนี้ผมก็เอามาให้ดูแล้วก็มาพูดคุยกันนิดหน่อยๆนะครับพอเป็นความรู้กันบ้างนะครับ ใครมี คำรับชม หรือว่าใครมีคำ แนะนำยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่สนใจสอบถามมานะครับที่จะขอแบ่งขอปันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่อยากจะแบ่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้ว่าไก่ผมดีหรือว่าไม่ดีขนาดไหนเป็นไหนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยครับเพราะที่บ้านผมก็ติดโควิดกันหลายบ้านนะครับก็ยังไม่กล้าออกไปนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมไปส่งไก่เนี่ย มันจะออกไปประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับ โอกาสที่เสี่ยงมันก็สูงนะครับ ผมก็เลยว่ายังไม่แบ่งนะครับรอให้มันโควิดซาซาลงสักหน่อยนึงนะครับก็วันนี้ก็เอา เอาไก่มาให้ดูแล้วก็มาให้ถ่ายทอดให้ดูกัน ไปก่อนพลางๆนะครับ แล้วก็มาบอกกับพี่ๆด้วยนะครับว่ายังไม่แบ่งนะครับ ก็ รออีกสักนิดนึงนะครับ แล้วบางตัวก็ไก่บางทีก็บางตัวอายุก็เริ่มเยอะก็มีนะครับ ผมก็อยากขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะครับช่วงไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ